สวัสดีจ้า พบกับช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุดจ้า สวัสดีวันที่ 3 มีนา 2567 วันนี้นิเยาจะพามาดูเนาะว่า เหมือนต่อจากคลิปที่แล้วที่นิเยารับปากไว้ว่าจะพามาดูว่านิเยาจะตัดเด็ดยอดแล้วก็โน้มกิ่งยังไง มันก็เป็นขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะจ๊ะ เพียงแต่อาจจะเสียเวลาหาไม้แล้วก็โน้มกิ่งนิดนึง บอกประโยชน์ก่อนเนาะ การที่เด็ดยอด คือเราเหมือนกับกระตุ้นให้เขาสร้างใบใหม่ ทุกครั้งที่มีการสร้างใบใหม่ หรือว่าการแตกยอดอ่อนเนาะ เขาก็จะมีออกลูกมันน่ะ ต้นไม้มันก็จะประมาณเนี่ย เหมือนนี่ นิเยาจะให้ดูต้นนี้ นี่ ทุกครั้งที่แตกยอดใหม่เขาก็จะออก อันนี้ออกก่อน แล้วเขาก็พอแทงยอดใหม่ปุ๊บ มันก็จะผสมกับดอกตามมาเนาะ อันนี้คือต้นที่มันสมบูรณ์เขาก็จะเป็นแบบนี้ ในทุกๆครั้งของการแตกยอดใหม่ ก็จะมียอดใหม่ แล้วก็แทงดอกออกมานะ ดอกก็คือพอมันติดแล้วมันก็จะเป็นหน่วยนะเนาะ นี่เราจะเอาไว้เก็บหน่วยแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้อายุต้นฝรั่งกิมจูในสวนนิเยาก็ประมาณ 4 เดือนครึ่ง ต้นที่อยู่ข้างหลัง นิเยาจะพามาดูเนาะ ต้นนี้เมื่อวานนิเยาได้ฉีดฆ่าเพลี้ย ฉีดแคลเซียมโบรอน แล้วก็ให้อะมิโนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ให้เป็นการให้ปุ๋ยทางใบเนาะ ปุ๋ยทางใบส่วนใหญ่ก็จะให้ตอนค่ำ ตอนช่วงที่แดดมันไม่มีแล้ว เพราะว่าถ้าไม่งั้นสารที่เราฉีดเขาก็จะด้อยคุณภาพลงเนาะ เราดูจากแกนกลางของต้นเนาะ ต้นนี้กิ่งมันแตกออกมาจากแกนกลาง นี่เราก็จะโน้ม ก็คือเอาไม้ไผ่ฝังลงดิน แล้วก็โน้มกิ่ง แล้วก็รูดใบตอนท้าย จริงๆนี่เราต้องทำทุกต้นนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะทำไม่ทันเนาะ นี่เราดูว่าทำได้แค่ไหน รูดใบออก โน้มกิ่ง แล้วก็นี่เราได้ทำการเด็ดยอด จะให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือการเด็ดยอดเนาะ เพื่อกระตุ้น อาจจะไม่ได้เด็ดทุกยอด เพราะว่าอันไหนที่มันเพิ่งแทงยอดออกมา เดี๋ยวมันก็จะแตกเป็นดอกออกมาเหมือนกันเนาะ นี่ต้นนี้ กิ่งนี้ รูดกิ่งออก เห็นไหมจ๊ะ นี่เขากำลังจะ เดี๋ยวให้ดู แทงยอดใหม่ นี่ยอดอ่อนที่กำลังจะแทง อันนี้นี่เราก็ทำการเด็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ พอแทงออกมาปุ๊บ ดอกมันก็จะออกเนาะ อันนี้ก็เด็ดยอดแล้วเหมือนกัน อันนี้คือดอกที่นี่เราเอาออกเมื่อวานนี่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนที่จะ เด็ดดอกมันทิ้ง นี่เยายังไม่ได้ฉีดปุ๋ย นี่เยาอยากให้มันสมบูรณ์ที่สุด ต้นหนึ่งจะไว้ได้กี่ลูก อันนี้ก็สักประมาณ 4-5 ลูกเนาะ ดูความสมบูรณ์ของแต่ละต้นด้วย ถ้าเราไว้มากลูกเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่ ก็ค่อยๆไว้ไป ก็คงต้องค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆนะ จนถึงข้างหลัง แถวนี้ เดี๋ยวนี้เยาจะให้ดู นู่นจะซูมให้ดู แถวนี้น่าจะไว้หน่วยได้ทั้งหมด ตอนนี้ก็อายุ 4 เดือนก็อีกประมาณ 20 กว่าวัน เนี่ย ต้นไหนที่สูงเกิน 130 แล้วก็ลำต้นมันใหญ่เกินนิ้วโป้งมือนี่เยา นี่เยาก็จะเริ่มไว้หน่วยแล้วจ้ะ เนาะ อันนี้ก็สภาพที่โน้มกิ่ง เด็ดยอด ลิใบออกหมดแล้ว นี่ได้หนึ่งต้น ก็เป็นคลิปง่ายๆ สามารถทำตามได้ เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็คือกระตุ้นให้มันแทงใบอ่อนแล้วก็ออกดอก เพื่อที่จะเป็นผลมันต่อไปเนาะ การที่จะทำได้สำคัญก็คือน้ำอย่าขาด ปุ๋ยอย่าขาดนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนี่เยาใส่สูตรเสมอไปของยาร่าเนาะ สูตร 15 15 15 แล้วก็อาทิตย์นี้อัดแคลเซียมโบรอน เพื่อกระตุ้นให้มันแตกยอดออกผลนะคะ แล้วก็ฉีดอะมิโนไปด้วย ฆ่าเพลี้ยไปด้วย ทำทุกอย่างไปในคราวเดียวกัน เพื่อให้เขาสมบูรณ์ที่สุด เราก็จะได้ผลไม้ที่มันรสชาติดี สามารถเอามาทานได้ให้มันเป็นคุณภาพของสวนเราเนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุด ก็สู้ๆไปพร้อมกันนะจ๊ะ พี่น้องทุกคน เราจะได้มีรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงดูครอบครัวได้ สู้ๆจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า